สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรศรีชุมนะคะ รหัสนักศึกษา 655246223 นะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาตรวจมารดาและก็ทารกหลังคลอดค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นการตรวจ 13B นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต B ที่ 1 นะคะ ก็คือ background นะคะ ก็คือข้อมูลของคนไข้ค่ะ ค่ะมารดาชื่ออะไรคะ คุณแม่
ชนคณิตจุฑามาศค่ะ
ชนคณิตจุฑามาศนะคะค่ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
36ค่ะ
36 ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อ เป็นแม่บ้านเหรอคะ อันนี้คลอดน้องเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วคะ หรือว่าเป็นครั้งเป็นคนแรก
คนแรกค่ะ
คุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ หรือว่าการเจ็บป่วยในอดีตที่คุณแม่เคยประสบมาค่ะ
ไม่เคยค่ะ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ที่บ้านไม่มีใครเป็นโรคอะไรเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีใครเป็นโรคอะไรเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไป B ที่2นะคะ body condition นะคะ ค่ะ คุณแม่คะ ตอนนี้คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่เหนื่อยหรือว่าอ่อนเพลียไหมคะ
ไม่เหนื่อยไม่อ่อนเพลียเฉยๆค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูตรวจภาวะซีดนะคะ ที่ดวงตานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คุณแม่ลองเหลือกตาขึ้นบนนะคะ คุณแม่นะคะไม่มีภาวะซีดนะคะ ค่ะ เปลือกตานะคะ ชมพูดีนะคะค่ะ ตอนคุณแม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนอนไม่หลับหรือว่ามีการพักผ่อนน้อยไหมคะ
ไม่มีค่ะ นอนหลับเต็มอิ่มดี
ทานอาหารได้ครบห้าหมู่ไหมคะ
ครบเลย
ค่ะ ค่ะ คุณแม่แล้วคุณแม่เนี่ยมีอาการปวดเมื่อยมากไหมคะ หรือว่าปวดขาปวดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เลยปกติเดินได้ชิว
อ๋อเดินได้ชิวๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจบริเวณน่องนิดนึงนะคะ ว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงปลายเท้าไหมนะคะ
ๆได้ได้
คุณแม่รู้สึกเจ็บไหมคะ
ไม่
ลองอีกข้างนะคะ คุณแม่รู้สึกเจ็บไหมคะ
ไม่
โอเคเลยค่ะ ค่ะ ต่อไป B ที่3นะคะ body temperature and body pressure นะคะ เป็นการตรวจสัญญาณชีพนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตตรวจสัญญาณชีพของคุณแม่นิดนึงนะคะ ค่ะ ขออนุญาตตรวจนะคะ ค่ะ อุณหภูมิร่างกายของคุณแม่เนี่ยนะคะ อยู่ที่ 36.7 นะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ คุณแม่รู้สึกว่าเป็นไข้ไหมคะ
ไม่ค่ะ ปกติดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่ว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเป็นไข้เนี่ยก็อาจจะมีอาการที่เราเป็นไข้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นอาการหลังคลอดใหม่ๆนะคะ ค่ะ แล้วขออนุญาตตรวจดูการหายใจนิดนึงนะคะ
ได้เลย
ค่ะ คุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่นะคะหายใจนะคะ20 ครั้งนะคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจความดันโลหิตนะคะ ค่ะความดันโลหิตของคุณแม่นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ115/60นะคะค่ะ อย่าพึ่งแพ้ค่ะต่อไปนะคะ B ที่4นะคะ Breast and Lactation นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตตรวจวัดลานนมของคุณแม่นะคะขออนุญาตนะคะคุณแม่ ค่ะการตรวจวัดลานนมของคุณแม่นะคะอยู่ที่6 เซนติเมตรนะคะซึ่งอยู่ใน เกรดที่ดีเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในเกรด3ค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจดูความตึงของเต้านมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะกดแล้วก็บีบนะคะก็คือลานนมของคุณแม่เนี่ย นิ่มดีนะคะแล้วก็ไม่มีการแข็งค่ะแล้วขออนุญาตถามคุณแม่นะคะตอนที่ลูกดูดนมเนี่ยน้ำนมไหลดีไหมคะคุณแม่
ดีค่ะ
น้ำนมไหลดีนะคะค่ะ ค่ะคุณแม่แล้วนอกจากน้ำนมไหลดีเนี่ยตอนที่ ลูกดูดนมเนี่ยคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
จักรจีนิดนึง
อ๋อแล้ว รู้สึกเจ็บไหมคะหรือว่ารู้สึกอะไรไหม
อืมไม่เจ็บเลย
ได้ยินเสียงน้องไหมคะเวลาที่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงลูกไหมคะเวลาที่ลูกเนี่ยดูดนมอะค่ะ
ได้ยินชัดเจนมากจวบจวบ
อ๋อแล้วตอนที่อุ้มดูดนมเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสบายไหมคะหรือว่ารู้สึกว่าโอ๊ยเมื่อยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยอุ้มได้ปกติสบายสบาย
โอเคค่ะ B ที่5นะคะ Belly and Uterus นะคะจะเป็นการประเมิน ลักษณะทั่วไปของหน้าท้องนะคะแล้วก็ เป็นการตรวจมดลูกนะคะ ประเมินการหดรัดตัวของมดลูกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะประเมินตั้งแต่ ยอดมดลูกนะคะไปที่ระดับ หัวหน่าวนะคะ ค่ะก็คืออยู่ประมาณ3ของคุณแม่นะคะอยู่ที่30นะคะ เพราะระดับปกตินะคะจะอยู่ที่ระดับ39นะคะค่ะของคุณแม่นะคะอยู่ประมาณ30อะค่ะ ค่ะแล้วก็ ระดับยอดมดลูกเนี่ยใช่ไหมคะจะ ลดลงไปประมาณวันละ1นิ้วอะค่ะค่ะ แล้ว คุณแม่มีอาการปวดมดลูกไหมคะ
ไม่ปวดเลย
ค่ะถ้ามีอาการปวดเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายได้เองใน 10-14 วันนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ B ที่6นะคะ bladder นะคะคุณแม่คะคุณแม่ฉี่ไปหรือยังคะ
ยังเลย
อ๋อนี่ กี่ชั่วโมงแล้วคะที่คุณแม่ออกมาจากห้องคลอด
3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวแนะนำให้คุณแม่นะคะไปกระตุ้นฉี่นะคะไปปัสสาวะนะคะเพราะว่า เราควรจะกระตุ้นให้ปัสสาวะเนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงหลังคลอดนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็จะ 4 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ไปปัสสาวะด้วยนะคะ หลังจากที่ไปพบอะค่ะหลังจากที่เราคุยกันเสร็จนะคะ
ได้ได้
เบดเบด ค่ะ ต่อไป B ที่ 7 นะคะ bedding and lochia นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณแม่นะคะ ตรวจดูผ้าอนามัยนิดนึงนะคะ คุณแม่คะคุณแม่เปลี่ยนผ้าอนามัยไปกี่ผืนแล้วคะ
วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะว่ามันไม่มีเลือดออกเยอะ
ค่ะ ค่ะ จากที่ดูนะคะ บริเวณเลือดที่อยู่ผ้าอนามัยนะคะ จะเป็น สีของน้ำคาวปลานะคะ ที่ไหลออกมาค่ะ ของคุณแม่เนี่ยก็มีสีแดงจางๆนะคะค่ะ เดี๋ยว สีน้ำคาวปลาเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปนะคะทีละวันค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะคะของคุณแม่แต่ถ้าเกิดว่า ใน1ชั่วโมงเนี่ยค่ะน้ำคาวปลาของคุณแม่เนี่ยไหลออกเยอะนะคะ ให้เกิน1แผ่นใน1ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวแจ้งพยาบาลได้เลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ
ค่ะ B ที่ 8 นะคะ bottom นะคะ เดี๋ยวจะ ดูด้วยนะคะว่าคุณแม่เนี่ย ฝีเย็บเนี่ยเป็นยังไงนะคะค่ะฝีเย็บเนี่ยต้องไม่ของคุณแม่นะคะเป็นแผลให้แผลสวยดีนะคะ แล้วก็ไม่มีสีที่ผิดปกติค่ะ แล้วก็รอยแผลเนี่ยไม่ได้แยกออกจากกันนะคะ
มันบวมไหม
แล้วก็ มันไม่บวมไม่บวมค่ะ เพราะว่าของคุณแม่เนี่ยปกติค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ปกติเนี่ย มันจะมีลักษณะบวมโป่งตึงค่ะ
อืมแล้วมันมีก้อนเลือดไหมหนู
แล้วก็ ไม่มีก้อนเลือดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีก้อนอะไรที่ผิดปกติบริเวณแผลฝีเย็บเลยค่ะ
โอเคสบายใจหน่อย
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ B ที่ 9 นะคะ Bowel Movement นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต ประเมินนะคะ ฟังเสียงลำไส้นะคะ บริเวณหน้าท้องค่ะ ลำไส้ของคุณแม่เนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ22 24 ครั้งนะคะ เพราะว่าในค่าปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5-30 ครั้งต่อนาทีค่ะ B ที่ 10 นะคะ บุตนะคะ เป็นการประเมินความเครียดหรือภาวะซึมเศร้านะคะ คุณแม่คะ ตอนนี้คุณแม่เนี่ยรู้สึกยังไงมั่งคะ หลังจากที่เราเนี่ยคลอดลูกแล้วก็มีลูกออกมาเนี่ยค่ะ
ดีใจมากได้เห็นหน้าลูก
ดีใจมากได้เห็นหน้าลูกค่ะ ทานข้าวได้ปกติไหมคะ
ปกติกินแซ่บกินนัว
ช่วงก่อนคลอดเนี่ยหรือว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่เนี่ยเครียดหรือว่าอยากร้องไห้คนเดียวไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีเลยนะคะ ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่า มีลูกแล้วจะทำให้ตัวเอง ต้องมีการปรับเปลี่ยน อะไรในร่างกายปรับเปลี่ยนอะไรในการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเขาไม่ใช่ภาระแต่เขาคือความรักของเรา
อ๋อเขาไม่ใช่ภาระแต่เขาความรักของเราค่ะ อ่า B ที่ 11นะคะbonding and attachment นะคะค่ะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่มีลูกออกมา
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะแล้วก็รู้สึก ว่า ดีรู้สึกดีใจใช่ไหมคะรู้สึก คืออยากมีลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งใจจะมีอยู่แล้ว
อ๋อโอเคค่ะคุณแม่คะต่อไปนะคะจะเป็น B ที่13นะคะ Bed อ่า Belief นะคะ ค่ะคุณแม่เนี่ยพอจะมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับ การคลอดลูกหรือว่าการตั้งครรภ์ไหมคะที่ผ่านมาที่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับ ความเชื่ออะไรพวกนี้ค่ะ
ไม่มีนะแต่ว่าคนที่บ้านก็มีอยู่แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้เชื่ออะไรเลย
อ๋อส่วนตัวไม่ได้เชื่ออะไรเลยนะคะแสดงว่าคุณแม่ไม่ได้มีความผิดปกติหรือว่ามีความรู้สึกอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ B ที่12นะคะคือ Baby นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาตรวจดูบริเวณผิวหนังนะคะว่า เด็กเนี่ยมีผิวหนังมีสีอะไรปลายมือปลายเท้าเป็นยังไงแล้วก็มีผื่นบริเวณผิวหนังไหมนะคะ ค่ะบริเวณผิวหนังของเด็กนะคะก็คือมีสีชมพูดีนะคะค่ะแล้วก็ไม่ได้มีผื่นนะคะบริเวณไม่มีบริเวณปลายมือปลายเท้าเนี่ยไม่ได้ มี เขียวนะคะไม่ได้มีปลายมือปลายเท้าเขียวค่ะ ค่ะหลังจากที่บริเวณประเมินผิวหนังแล้วนะคะแล้วก็ปลายมือปลายเท้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาประเมินบริเวณศีรษะนะคะว่าทารกเนี่ย มีก้อนน้ำก้อนเลือดหรือว่าก้อนอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะซึ่งเด็กเนี่ยไม่มีค่ะ
ว่าแบบมี
ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็มาดูบริเวณใบหน้านะคะว่าใบหน้าเนี่ยขยับทั้งสองข้างไหมนะคะหรือว่ามีข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยไม่ขยับหรือว่า เป็นอัมพาตบริเวณใบหน้าครึ่งซีกหรือเปล่านะคะแล้วก็บริเวณ ดวงตาเนี่ยมีท่อน้ำตาตันหรือเปล่านะคะซึ่งน้องเนี่ยไม่มีนะคะ ค่ะหลังจากที่ประเมินบริเวณใบหน้าแล้วนะคะก็จะมาดูบริเวณช่องปากนะคะว่าน้องเนี่ย มีลักษณะปากแหว่งเพดานโหว่ไหมนะคะซึ่งน้องไม่มีนะคะแล้วก็ มีฟันไหมน้องก็ยังไม่ได้มีฟันขึ้นหรือว่าฟันแทรกนะคะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะจะมาดูบริเวณปลายเท้านะคะว่ามีเท้าปุกหรือว่าเท้าแปรไหมนะคะแล้วก็ บริเวณ แขนแล้วก็นิ้วมือเนี่ยมีการตอบสนองดีนะคะน้องมีการกำนิ้วนะคะแล้วก็ไหล่เนี่ยขยับได้ดีนะคะ แล้วก็น้องเนี่ย เดี๋ยวจะประเมินดูนะคะว่าน้องมีการตอบสนองไหมนะคะซึ่งพอทำอย่างนี้นะคะน้องมีการสะดุ้งนะคะซึ่งก็คือน้องไม่มีความผิดปกติแล้วก็มีความปกติทุกอย่างนะคะค่ะเสร็จแล้วเมื่อเราตรวจเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำน้องนะคะ ไปส่งคืนมารดานะคะขอบคุณค่ะ